มันเนินอันเนี้ย
เอาไปไปไป
อุ้ยมันต้องไปทางนู้นก่อน
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องไปหรอกไถไถไปเถอะต้องไถไม่ได้รอบมันก็ไม่วิ่งเลยดิ
เอือ
กิ้งกือ
ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เร็วนะคันเนี้ยโถ
เลยไปคลองล่ะ
เออคือคลองตุ้ม จะมาเล่นน้ำเหรอจ๊ะ คลองหายไปวะ
อ่ะซ้อมก่อนแล้วเดี๋ยวขับไปร้านโชห่วยไปซื้อของ
โอ้ย
มาอีกแล้ว โอ้โหเขาอวบไหมเขาอวบ
อันนี้กิ้งกือ กิ้งกือยักษ์
คือมันบอกว่าบ้านนี้อยู่สบายมันก็เลยมาหา
อ่ะเตะ
อ่ะ ให้หวย เลข อะไรวะเนี่ย เลขหนึ่ง
ม้วนอย่างนี้สิเออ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 
ให้เลขเลยเลขเดียวเลขหนึ่งเลขเดียว
โอ้ยล้นล้นล้น โอ้ยหงายท้องหงายท้อง
เอยเอยเอยขอกลับตัวกลับตัวไม่ได้กลับตัวได้ทีทีเมื่อยเมื่อยอ่าอ่า